คุณคงรู้จักเพชรตันชายที่ทำกำไรจากการขาย Robux มหาศาล แล้วในคลิปวิดีโอนี้ครับ ผมจะพาคุณมาพบกับ 10 เรื่องจริงของเพชรตันที่คุณอาจไม่เคยรู้แต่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  แต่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 โอ้โห เปิดคลิปอย่างนี้ก๊อปเกรด A กันชัดๆ คลิปวิดีโอนี้ครับ ผมได้รวบรวม 10 ความลับที่ถูกซ่อนไว้ใน Pets GO ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 เทคนิคไม่ลับแต่น้อยคนรู้ ถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะกดกินอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเราก็จะกดคลิกแบบปกติทั่วไปใช่ไหมครับ สมมุติผมต้องการจะกดกินแอปเปิลนะครับเพื่อนๆแอปเปิลของผม 18 มันจะ max อยู่ที่ 30 นะผลไม้เนี่ย ผมก็กดไป จนกว่าจะครบ 30 นะครับผมกดคลิกย้ำๆแบบนี้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เมื่อยมือมากๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงท้ายๆเกม ถ้าเราอัปเกรดทุกอย่างเกือบ max หมดแล้วนะครับ พวกผลไม้หรือว่าน้ำยาเนี่ย เราจะกินเยอะมากๆนะครับผมมีวิธีที่ดีกว่านี้ครับ โดยการกดคลิกขวานะครับเพื่อนๆ สมมุติผมต้องการจะกดกินเจ้าส้มให้ max เลยเนี่ยนะครับผมแหมเมื่อกี้ก็ลิ้นพันกันนะครับผมจะเรียกส้มกับ orange <laughs> ภาษาตีกันในหัวแล้วตอนนี้ โอเค เพื่อนๆ กดคลิกขวาปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เรากด eat max ได้เลยนะครับผมเขาก็จะกินให้ max แบบนี้นะครับผมรวมไปถึงน้ำยาด้วยนะ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผลไม้สีรุ้งน้ำยาอะไรก็ตามแต่เพื่อนๆสามารถกดคลิกขวาได้หมดนะครับผมบางคนอาจจะน้อยใจเพราะว่าเล่นในมือถือนะครับไม่มีเมาส์ให้กดคลิกนะครับเพื่อนๆสามารถกดค้างเอาไว้ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำยาหรือผลไม้ก็ตามแต่นะครับกดค้างเอาไว้เขาก็จะมีให้เลือกเหมือนกันกับใน PC เลยนะครับผมนอกจากนี้ครับเรายังสามารถกดล็อกไอเทมที่ต้องการได้อีกด้วยนะครับผมไอเทมล็อกเนี่ยเพื่อนๆตรงนี้ไม่ได้ล็อกได้แค่สัตว์นะครับสมมุติผมต้องการจะล็อกสัตว์แบบนี้นะเราก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะขึ้นเครื่องหมายล็อกแบบนี้แล้วนะครับทีนี้เราล็อกน้ำยาได้ด้วยครับบางทีกันมือลั่นนะครับผมมือลั่นไปโดนน้ำยาเนี่ยปุ๊บมันไปเลยนะถ้าเล่นในมือถือเนี่ยมันจะค่อนข้างบังคับยากนิดหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆก็ล็อกเอาไว้นะถ้าไม่อยากจะใช้น้ำยาไหนนะครับผมล็อกกันเอาไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำยาหัวบอร์ดหรือของต่างๆ เราสามารถล็อกได้หมดเลยนะครับอันนี้เจ๋งมากครับอันดับที่ 9 คีย์ลัดที่ไม่มีใครรู้ ถ้าหากเพื่อนๆกด F5 นะครับผมมันจะมีกล่องข้อความแบบนี้เด้งขึ้นมานะครับต้องอยู่ในเซิร์ฟ V อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้ผมอยู่เซิร์ฟรวมนะ เพราะฉะนั้นไม่สามารถกดให้ดูได้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่หน้าจอเมื่อสักครู่นี้ คือรูปที่ผมเอามาแสดงให้ดูนะครับผมกล่องข้อความนี้มันคืออะไร ใครรู้ลองคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ทีนะครับผมถ้าเราจะใส่เป็นโค้ด redeem ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่นะครับที่ให้ redeem เนี่ยมันจะต้องแสดงไอคอนตรงนี้นะครับผมแล้วมันจะเขียนว่า redeem เลยนะครับสำหรับของ Big Game นะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของ Developer กับ Partner นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะว่าอันนี้เดานะครับเพื่อนๆยกตัวอย่างสมมุติผมเป็น Partner นะครับผมก็จะใส่คำสั่งในการ spawn กล่องนี้ออกมา100กล่องนะครับลงไปในช่องข้อความตรงนี้แล้วก็กด Submit นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นในรูปแบบนี้มากกว่านะครับ อันดับที่ 8 ภาษี ในโลกของความเป็นจริงเราไม่อาจหลีกหนีสิ่งนี้พ้นครับผมทุกคนจะต้องจ่ายภาษีครับ และในเกม Pets GO ก็เช่นกันนะครับผมทุกๆ ครั้งที่เราขายของได้นะครับเพื่อนๆเราจะถูกหักภาษีให้กับเกมนะครับผมยกตัวอย่างให้ดูก็แล้วกันนะครับ สมมุติผมตั้งขายม้าไฟในราคา 100 gem นะครับผมแล้วมีคนมาดึงไปแทนที่ผมจะได้ 100 gem เนี่ยผมจะได้เพียงแค่ 99 gem นะครับเพื่อนๆจะถูกหักไป 1 gem ให้กับตัวเกมนะครับผมเพิ่มเติมให้อีกนิดนะครับผมเทคนิคในการซื้อของภายใน Trading Plaza เนี่ยเพื่อนๆถ้าหากว่าเราเอาเมาส์ไปจิ้มที่สัตว์ที่เราต้องการจะซื้อนะครับผมเห็นไหมด้านล่างเนี่ยมันจะมีบอกไว้ว่า good deal บางตัวเป็น great deal นะครับผมหรือว่าบางตัวเป็น bad deal แบบนี้นะครับผมถ้า bad เนี่ยคือราคาค่อนข้างแย่นะครับผมมันแย่เลยแหละม้าไฟปกติเขาขายกันแค่15 เอง ใครบ้าขาย 100 เนี่ย อันนี้ตั้งเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะเพื่อนๆ ถ้าตัวไหนราคาดีๆหน่อยนะครับผมก็จะขึ้น great นะแบบนี้นะครับผม อันดับที่ 7 แอนิเมชันหลายๆ คนที่สุ่มได้สัตว์ดีๆ สักทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่แต่ไม่ได้กดบันทึกเอาไว้นะครับผมแล้วอยากจะได้คลิปวิดีโอไปให้กับเพื่อนๆดูเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับผมพอดีว่าสุ่มได้ไปแล้วมันมีวิธีอยู่นะครับ ให้เรามาที่ตู้ Index ตรงนี้นะครับผมคอลเลกชันของเรานะครับเพื่อนๆจากนั้นเลือกสัตว์ที่ต้องการนะครับ แล้วก็กดคลิกไปที่สัตว์ 1 ครั้งนะครับเขาก็จะแสดงแอนิเมชันขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆเป็นแบบนี้นะเนี่ยเห็นไหมครับ แต่มีเงื่อนไขอยู่ตรงที่ว่าสัตว์นั้นจะต้องเป็นตัวที่เพื่อนๆสุ่มได้จริงๆนะครับผมถ้าเป็นตัวที่ซื้อมาก็จะเป็นแบบนี้ปุ๊บเห็นไหมครับ เราไม่สามารถกดคลิกแสดงแอนิเมชันได้เพราะว่าเป็นตัวที่เราซื้อมานะครับผมซื้อมา trade มาไม่สามารถทำได้นะครับ จะทำได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆเปิดได้เองเท่านั้นนะครับ อันดับที่ 6 สัตว์ลับที่ไม่มีในตู้ ถ้าหากเพื่อนๆมาดูในส่วนของ Index Collection ของเรานะครับ เราจะเห็นสัตว์ที่เขาแสดงให้ดูเยอะแยะมากมายนะครับผม แต่มันจะมีสัตว์อีกแบบหนึ่งครับเพื่อนๆ ที่เป็นระดับ Secret นะครับผม เขาจะไม่แสดงให้เราเห็นในตู้นี้นะครับ แต่ทุกคนมีโอกาสที่จะสุ่มได้เหมือนกันนะครับผม ณ ปัจจุบันนี้เท่าที่เห็นนะครับผมมี 2 ตัวก็คือเจ้าฮิปโปเมลอนนะครับกับกล้วยนะครับ แต่ยังไม่แน่ใจนักนะครับเพื่อนๆว่ามันมีตัวอื่นๆอีกหรือเปล่านะครับ อาจจะมีตัวอื่นอีกแต่ว่ายังมีคนสุ่มไม่ได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ต้องรอผู้พัฒนาเขาออกมาเปิดเผยข้อมูลนะครับ ผมพอดีว่าเขาไม่ได้บอกอะไรเลยไงเพื่อนๆ เก็บไว้เป็นความลับอยู่นะครับ รอให้เราไปค้นหาคำตอบกันเอาเองนะครับผมก็จะมี 2 ตัวนะ เท่าที่ผมเห็นนะ อันดับที่ 5 Index Shop ในส่วนของ Index Shop มีของดีซ่อนอยู่ด้วยนอกจากน้ำยาที่เราซื้อกันเป็นประจำแล้วนะครับผมก็จะมีบูธและก็สเก็ตบอร์ดนะครับผมบูธและสเก็ตบอร์ดที่ไม่มีขายในการปลดล็อกอัปเกรดนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ผมให้ดูก็แล้วกันนะครับผมในส่วนของสเก็ตบอร์ดมีประมาณนี้ใช่ไหมครับที่เราสามารถปลดล็อกและรับได้นะครับผมแต่ว่าสเก็ตบอร์ดที่ผมมีเป็นสเก็ตบอร์ดอันนี้ครับเพื่อนๆสเก็ตบอร์ดปูนะครับผมเห็นไหม ซึ่งมันไม่มีในส่วนของการอัปเกรดเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเอามาจาก Index Shop เนี่ยแหละครับ ก็คือรอร้านค้า refresh นะครับผมแล้วเพื่อนๆก็จะต้องคอยมาดูนะครับว่าเขาเอามาขายหรือเปล่า คือมัน random ไง นอกจากสเก็ตบอร์ดก็จะมีบูธแบบที่ผมบอกนะครับผมนอกเหนือจากนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ามีอันอื่นๆอีกหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าอัปเดตภายในอนาคตเนี่ยคุณเพชรตันเขาน่าจะใส่ของที่มันดีกว่านี้เข้ามาอีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดที่มันเป็น rare ๆนะครับอยู่ในเกมเพชร99 หรือว่าของบูธที่มันหายากๆอะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆ อันดับที่ 4 The Cocktail ก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปพูดถึงความสามารถของน้ำยา The Cocktail ไปนะครับเพื่อนๆ บางคนอาจจะพลาดคลิปนั้นไปก็ไม่เป็นไรดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอันนี้คือความสามารถที่แท้จริงของน้ำยา The Cocktail นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆนะครับผมแต่ว่าโดยภาพรวมเขาจะให้ boost เราประมาณนี้นะครับ อันดับที่3แอนิเมชันที่ต่างกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนสุ่มได้สัตว์หายากมากๆนะครับยกตัวอย่างเช่น 1 ใน 1,000 ล้าน หรือว่า 1 ใน 1,250 ล้านนะครับหรือว่าจะเป็น 1 ใน 1,500 ล้าน เราจะเห็นความแตกต่างของแอนิเมชันสัตว์แต่ละตัวได้แบบชัดเจนมากๆนะครับเพื่อนๆ ถ้าสมมุติเพื่อนๆสุ่มได้เจ้าฮิปโปเมลอนนะครับผมแอนิเมชันของเขาจะเป็นแบบนี้ครับ หรือจะเป็นเจ้าฮิวไนท์แมร์คอกี้นะครับผมแอนิเมชันตัวนี้นี่คือเท่มากนะครับเพื่อนๆจะเป็นแบบนี้ครับ ก็มีแอนิเมชันที่แตกต่างกันไปของแต่ละตัวนะครับผมโดยเฉพาะพวกตัวหายากๆเนี่ยครับแอนิเมชันเขาค่อนข้างอลังการนะครับอันดับที่2 quest สุดพิสดารถ้าเพื่อนๆคนไหนดูคลิปแรกของผมนะครับสูตรลับในการฟาร์มเหรียญเร็วขึ้นแบบ 300% เทคนิคที่ผมแชร์ให้คลิปแรกเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะเก็บ quest ครบหมดแล้วนะครับผมที่อยู่หน้าจอด้านขวามือของเราตรงนี้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าใครเพิ่งมาเล่นใหม่นะครับผมหรือเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วยังเก็บ quest ไม่ครบ quest ก็ยังอยู่นะด้านขวามือตรงนี้นะครับผมและทีนี้ครับ quest ตรงนั้นเองของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับมันเป็นการ random นะครับผมมันขึ้นอยู่กับการอัปเกรดของเรานะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนไปอัพอะไรที่มันนอกเหนือจากคลิปแรกที่ผมลงไปเนี่ยอย่างเช่นการขุดนะครับผมอัพมา max เลยใช่ไหมครับ quest ที่เพื่อนๆได้บันเทิงมากนะครับผมให้เราขุด 100 จุดนะครับผมแล้วมันเป็น quest ที่ยากนะผมบอกเลยเราขุดจุดที่ 1 มาปั๊บ จุดที่ 2 จุดที่ 3 นะครับจุดที่ 4 เอ้า จุดที่ 4 อยู่ตรงไหน เราจะต้องรอจุดเกิดนะครับผมซึ่งมันจะทำให้เราฟาร์มเหรียญช้านะครับผมแล้วก็ยังมี quest อื่นๆที่มันยากกว่านี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นอย่าอัพอะไรที่มันพิสดารนะครับเพื่อนๆในส่วนของการอัปเกรดเนี่ยแนะนำให้อัพเหรียญก่อนนะครับผมอันนี้มันจะทำให้เราฟาร์มง่ายกว่าเยอะเลยนะครับและอันดับที่ 1 ความลับของ shiny จะบอกว่าอันนี้เป็นความลับของ shiny ก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนเข้าใจผิดนะครับเดี๋ยวให้ดูในส่วนของตู้ index ตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเราเอาเมาส์มาจิ้มดูสำหรับฮิวนะครับผมเราจะเห็นว่าฮิวที่เป็น shiny เนี่ยมีอยู่ 4 ตัวด้วยกันนะครับก็คือ Huge Dog 1แล้วก็ Huge Cat อีก 3 นะครับแล้ว 4 ตัวนี้เองผมก็คิดว่าน่าจะเป็นของผู้พัฒนานะครับไม่น่าใช่ของคนปกติทั่วไปที่สุ่มได้เพราะว่าถ้าเป็นคนทั่วไปสุ่มได้เนี่ยเราน่าจะได้เห็นคลิปรีวิวกันแล้วใน YouTube นะครับพวกเบอร์ใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่พลาดอยู่แล้วนะครับผมเขาน่าจะเอามารีวิวให้กับเราดูอะถึงเขาไม่ได้สุ่มได้ก็เหอะก็คือเขายืมมารีวิวให้ดูนะครับผมเท่าที่ผมติดตามมาตลอดนะไม่ว่าจะเป็นเพจ X หรือว่าเพจ99อ่ะเพราะฉะนั้น Pets Go ก็ไม่น่าพลาดนะครับ4ตัวเมื่อสักครู่น่าจะเป็นของผู้พัฒนานะครับผมวงเล็บเดานะเพื่อนๆแล้วถ้าเราอัปเกรด shiny นะครับผมเราจะต้องใช้100ล้านเหรียญในการปลดล็อก shiny นะครับเพื่อนๆหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าปลดล็อก shiny เพชรตรงนี้แล้วเราจะมีโอกาสในการสุ่มได้สัตว์ที่เป็น shiny นะครับผมไม่ใช่นะครับทุกคน shiny เนี่ยจะส่งผลต่อฮิวอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมถ้าเราเอาเมาส์มาจิ้มดูเห็นไหมเขาเขียนบอกไว้อยู่นะครับถ้าเล่นในมือถือคือมันจะดูยากไงเราจะต้องกดค้างไว้นะครับเพื่อนๆถัดจาก shiny เพชรมาก็จะเป็น Glimmering นะครับผมใช้เหรียญในการปลดล็อก500ล้านเหรียญนะครับผมเพราะฉะนั้นครับคำแนะนำจากผมก็คือเราปลดล็อกเฉพาะฮิวเพชรก่อนนะครับผม shiny กับ Glimmering เนี่ยไม่ต้องเราเอาเหรียญไปปลดล็อกอย่างอื่นก่อนนะครับแล้วถ้ามันเหรียญมันเหลือเราค่อยกลับมาปลดล็อกเจ้า shiny เพชรกับ Glimmering นะครับเพื่อนๆแบบนี้ดีกว่านะครับเอาแค่สุ่มให้ได้ฮิวก่อน <laughs> อย่าเพิ่งไปถึงจุดตรงนั้นนะครับผมเฮ้ยใครส่งอะไรมาดูสิโอ้ my god ขอบคุณมากนะครับผมได้แองโกนี่1ใน 70,000 น่ารักมากเลยผมอยากจะส่งสัตว์กลับไปให้เขาคนนี้พอดครับนะครับผมจริงๆมีเพื่อนๆส่งไปรษณีย์มาก่อนหน้านี้แล้วผมกดรับแล้วดันลืมกดอัดคลิปนะครับผมแต่ก็ขอขอบคุณมากนะครับผมก่อนจากกันไปครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ